ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมปักหลังในเดือนตุลาคมนี้ ในเรื่องของการงาน คุณได้ไพ่พระรามกับนางสีดา ได้ไพ่นางสีดาและได้ไพ่เทพพุทธ ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ต้องบอกว่าการงานของคุณนั้น คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อย อาจจะมีการงานที่เกี่ยวกับการเดินทางก็อาจเป็นไปได้ การงานของคุณในช่วงนี้คุณจะต้องใช้วาจาใช้คำพูดใช้ connection ให้มากขึ้นโอกาสที่คุณจะได้งานก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างสูงมากเลยทีเดียว ในช่วงนี้คุณจะมีคนคอยเกื้อหนุนสนับสนุนในเรื่องของการงานและการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี เสียอย่างเดียว การงานของคุณในช่วงนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกว้าเหว่และรู้สึกว่าเหมือนเหนื่อยอยู่คนเดียว อาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเครียด หรือค่อนข้างที่จะอ้างว้าง ก็อยากให้คุณอย่าไปใส่ใจกับในส่วนตรงนี้ให้มากนักบางทีการงานอาจจะต้องใช้ตัวคุณคนเดียวมากเป็นพิเศษ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะตัวคนเดียว แต่จริงๆแล้ว คุณยังมีคนคอยสนับสนุนเกื้อหนุนทำให้งานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน สำหรับในเรื่องการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีกุม อยากจะบอกว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายสักนิดนึง คุณได้ไพ่กุมารทอง ได้ไพ่พระนางเบญจกัลยาณี และได้ไพ่พรานบุญจับนางโนรา หมายความว่าการเงินของคุณช่วงนี้แม้คุณจะได้มา คุณก็ยังได้มาในก้อนเล็กๆน้อยๆ ยังไม่สามารถได้จับเงินก้อนโต แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะเสียเงินเสียทองไปกับสิ่งที่ผ่านมาหรือความเสียหาย หรือคุณจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดจากในเรื่องของบุตรหลานบริวารของคุณเกิดจากลูกน้องของคุณ หรือความเสียหายที่ลูกน้องของคุณนั้นได้ก่อไว้ก็อาจเป็นไปได้ การเงินส่วนใหญ่ของคุณนั้นมักไม่ได้เสียมาจากตัวคุณเอง แต่อาจจะเสียมาจากสิ่งที่คุณแบกรับภาระเอาไว้ ซึ่งคุณอาจจะต้องมีความรับผิดชอบ คุณอาจจะมีความเครียดบ้างที่เงินยังไม่เข้ามาหาคุณได้มากมายนัก ถ้าเข้ามาเล็กๆน้อยๆอย่างน้อยที่สุดก็พอเอามาหมุนได้ ดังนั้นในเรื่องของเงินก้อนใหญ่อยากให้คุณรอสักนิดหนึ่งเชื่อได้ว่าหากชาวลัคนาราศีกุมได้ลงมือลงแรงทำอะไรก็แล้วแต่ผลตอบรับในเรื่องของการเงิน เดี๋ยวถึงเวลาจะมาแน่นอน ทางด้านความรักความรักของชาวลัคนาราศีกุม ต้องบอกแบบนี้ว่าชาวลัคนาราศีกุมที่ยังเป็นโสดอยู่ช่วงนี้ คุณอาจจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์เป็นที่หมายตาถูกใจกับคนหลายๆคน การพัฒนาของคุณนั้นจะเป็นลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไป เนื่องจากว่าคุณได้ไพ่พระพิรุณความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะรู้สึกว่าเหมือนจะไปอย่างช้าๆแต่มีความแน่นอน ดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมที่ยังเป็นโสดก็อย่าเพิ่งใจร้อนไป อย่างน้อยที่สุดก็ยังมีคนที่จะมาทำความรู้จักหรือมาให้ความรักกับคุณ มาให้คุณนั้นได้ศึกษาเรียนรู้ว่าจะเข้ากับคุณได้หรือไม่ แต่ชาวลัคนาราศีกุมภ์บางคนอาจจะต้องเช็คคนที่เข้ามาหาคุณสักเล็กน้อยว่าเขามีใครคนอื่นแล้วหรือเปล่าเพราะบางคนที่เข้ามาหาคุณนั้นอาจจะไม่ใช่เป็นตัวเปล่าเล่าเปลือยอย่างที่คุณคาดคิดก็อาจเป็นไปได้ก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีกุมที่ยังโสดอยู่เอาไว้บ้าง สำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความรักหวานชื่นกันเลยทีเดียวเพราะคุณได้ไพ่พระรามกับนางสีดาถือว่าความรักของคุณนั้นค่อนข้างที่จะสุขสมหวังใครก็แล้วแต่ที่ช่วงนี้กำลังคิดที่จะแต่งงานก็มีโอกาสที่จะกำหนดวันมั่นหมายหรือวันแต่งงานขึ้นเป็นการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่ค่อยๆดำเนินมาจนถึงปลายทางแห่งความสุขระหว่างคุณกับคู่ของคุณแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่ชาวลัคนาราศีกุมจะลงหลักปักฐานกับคู่ของคุณดังนั้นจนถือได้ว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างชาวลัคนาราศีกุมที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ถือได้ว่าเป็นช่วงขยับขยายและมีโอกาสเติบโตได้อย่างชัดเจน